พบกับน้ำผึ้งได้นะคะที่ช่อง Honey Channel ค่ะ และคลิปนี้นะผึ้งต้องการความสดใสค่ะผึ้งมีรถสีแดงเรียกว่าแจ่มมากๆ มาให้เพื่อนๆค่ะ จะเป็นยังไงนั้นไปชมเลย
Preview.
สวัสดีค่ะ น้ำผึ้งจากช่อง Honey Channel นะคะ และอย่างที่เกริ่นไปต้นคลิปนะ วันนี้ผึ้งมีรถเรียกได้ว่าสีแดงแจ่มมากๆเพื่อนๆสีแดงเรียกได้ว่าสีแดงเดียวกับ Ferrari เลยนะ นั่นก็คือเจ้าตัว XLT สี่ ประตูค่ะ มาแนะนำก่อนนะสำหรับคันนี้ค่ะ เป็นโฉม สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ มาในราคาค่าตัว เก้าแสนสองพัน บาทค่ะ มาดูกันว่าเพิ่งแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้าง มาเริ่มที่ด้านหน้าเลยค่ะเพื่อนๆไปแบบด่วนๆเลยนะคลิปนี้นี่ค่ะเพิ่งใส่ชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ เอกลักษณ์ของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider ค่ะ ก็จะมีกระจังด้านหน้านะ ที่มีขนาดใหญ่ค่ะ และรถคันนี้นะคะ เพิ่มความโดดเด่นของกระจังด้วย Ford สีเดียวกับตัวรถค่ะ เติมไฟ แอล อี ดี สาม จุดนะ เอกลักษณ์ของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ ก็จะมีทางด้านนี้ด้วยค่ะ มาหมดเลยนะ มาถึงไฟตัว C ทางด้านนี้ได้ด้วยค่ะ และผึ้งก็ทำการครอบไฟหน้านะคะ รวมถึงกันชนด้านหน้า อันนี้คือมาทั้งชุดเลยนะเพื่อนๆ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างค่ะ ในชุดนะก็จะมาพร้อมคิ้วล้อ หก นิ้วค่ะ ตรงนี้นะ จะเป็นคิ้วล้อแบบเว้าแบบนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ มาเป็นชุดเลยค่ะ และที่สร้างความโดดเด่นให้กับรถคันนี้นะ นั่นก็คือสกู๊ปด้านหน้าค่ะ สกู๊ปด้านหน้านี้นะคะ ได้รับความนิยมมากเลยนะเพื่อนๆ เป็นทรงฟิตค่ะ ซึ่งเอกลักษณ์ของทรงฟิตนะเพื่อนๆ จะมีขนาดที่ใหญ่เกือบเท่าฝากระโปรงรถเลยค่ะสำหรับลูกค้ารายนี้นะคะทำเป็นสกู๊ปสีเดียวกับตัวรถนะ ตัดด้วยสีดำด้านค่ะ พร้อมกับเอกลักษณ์ของฟิตนะ นั่นก็คือตัวแรดด้านหน้าค่ะ มาดูรอบๆคันกัน และสำหรับล้อและยางนะ ตรงนี้ก็ใช้เป็นตัวเดิมอยู่ค่ะ เพราะว่าในโฉม สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ Ford ใส่เป็นแม็กแบบสีดำเงามาให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ไล่มาดูที่ด้านข้างค่ะสำหรับเจ้าตัว XLT นะ ในส่วนของกระจกค่ะ แล้วก็มือจับนะ จะเป็นสีดำเงาอยู่แล้วค่ะเพื่อนๆ สิ่งที่เพิ่งเติมเข้าไปนะคะ นั่นก็คือครอบแก้ม สองจุดสอง ตรงนี้เป็นสีดำด้านค่ะ พร้อมกับเบ้ามือตรงนี้นะ เป็นเบ้ามือกันรอยกันรอยเล็บค่ะ และก็กันสาดให้กับลูกค้าค่ะ และด้านบนนะคะราวหลังคาค่ะ ก็เพิ่มเติมให้นะเพื่อความออฟโรดค่ะ ซึ่งราวหลังคาตรงนี้นะ ไม่สามารถใช้งานได้จริงนะเพื่อนๆแต่งเพื่อความสวยงามค่ะ ไล่มาดูที่ด้านหลังกันนะคะสำหรับ roll bar ที่ได้รับความนิยมแทบจะเกือบทุกรุ่นทุกไซส์เลยนะที่ใช้กันนั่นก็คือของ Outlander ค่ะ ตัวนี้นะจะเป็น Outlander ค่ะ ตรงด้านข้างก็จะเขียนเป็น โฟร์ wheel นะคะ แล้วก็จะเป็นทรงขายาวค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ จะมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้กับลูกค้าด้วยค่ะ ทางด้านนั้นนะ เรียกได้ว่าเป็นทรงที่สวยและก็ยอดนิยมเลยค่ะ มาถึงด้านหลังนะ ก็จะมีครอบไฟหลังให้กับลูกค้าค่ะ รวมถึงสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย มี roll bar แล้วก็ต้องมีกันชนหลังค่ะ ผึ้งก็ใส่เป็นกันชนของ Outlander ให้กับลูกค้าค่ะ ในส่วนของตัวนี้นะจะมีตรงนี้ด้านนี้ค่ะเพื่อนๆ มีไฟส่องป้ายทะเบียนให้กับลูกค้าด้วยนะ เซ็นเซอร์ทุกจุดที่มีใน XLT ก็มีมาครบค่ะ พร้อมกับห่วงโอเมก้าสีแดงที่สามารถใช้งานได้จริงด้วยค่ะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ สวยไหมคันนี้เรียกได้ว่าขับไปที่ไหนก็เรียกได้ว่าโดดเด่น เด่นที่สุดในซอยเลยก็ว่าได้ค่ะ ลูกค้าท่านใดอยากมีรถสวยๆ แจ่มๆ แบบนี้นะ ก็สามารถโทรหาผึ้งได้ที่เบอร์ทางด้านนี้นะคะ คลิปหน้าผึ้งจะเอารถดีๆ สวยๆ คันไหนมานำเสนออีกก็โปรดติดตามค่ะสำหรับวันนี้ผึ้งไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ